ใดที่ยังมีแสงสว่าง สายรุ้งยังเป็นสะพานให้เรา ก้าวไปเสมอ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้อง ชาว YouTube ด้วยกันทั้งหลายครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้ดูสายรุ้งเป็นวันแรกครับ หลังจากที่ฝนตกมาประมาณสองอาทิตย์เต็มๆครับ ในการกักตัว มาอยู่มาชมสายรุ้งแล้วก็ บรรยากาศ ไร่มันครับนี่ สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากครับผม มีสายรุ้งด้วย คือบรรยากาศดีมากครับตอนเย็นครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วครับนี่ สุดยอดครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ แสงสว่าง ก็ยังมีครับผม ประมาณหกโมงครับผมนี่ คือบรรยากาศดีมากครับ นี่ ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ วันนี้วันนี้ไม่มีหยังมากมายครับวันนี้ครับ อัปเดต ในการติดกักตัวครับ ฝนกำลังหยุดตกครับ หลายอาทิตย์แล้วครับ ฝนตก สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับ ก่อนผมจะมาก็ตกอยู่ครับ ผมมากักตัวอยู่นี่ก็ว้าย ตกครับผม เวลาออกไปข้างนอกนี่ไปแบบเดียวครับ นอกนั้นมีแต่ฝนตกครับผม ไม่ยังมากมายครับ คิดฮอด เพื่อนๆครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย พ่อกระเทินครับ สายหลุงเบิ่งพ่อกระเทินครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้อีกจักหน่อยครับ ตอนนี้มาอาบน้ำครับผมนี่ เห็นทางมาอาบน้ำครับผมบรรยากาศดีครับ สวนมัน บรรยากาศดีเลยครับ ผม พายมิตรพายอันนี้เลยครับนี่ กระตาตะกาสบู่ครับนี่ แล้วกระเป๋ากระเป๋าแบตครับ <laughs> บรรยากาศดีเลยครับผม ทางมาอาบน้ำครับ บรรยากาศดีครับเบื้องข้างล่างผม ทางเดินมา พอกระเทิงเลยถ่ายให้อีกจักหน้อยสักครับมาเบิ่ง อันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆครับโอ้มีหดคิงเลยครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งครับ นะครับผม โอ้ยกินกับแกงหน่อยกับแจวนี่เด็ดเลยครับผม ดอกงามครับผม บรรยากาศดี หน่อใหม่ก็มีผม หน่อไม้โจด ครับครับผม เส้นทางมาอาบน้ำครับนี่ บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วครับหกโมงกว่าแล้วครับผม เห็ด ปอกบ่แถวนี้ เขามาหาเห็ดกันหลายคนอยู่เลยครับ แต่ผมมาอาบน้ำก่อน บรรยากาศดีหลาย นี่แหละครับผมอาบน้ำครับผมว่าง่ายก็ น้ำไหลตลอดครับ แต่ว่าตอนหน้าแล้งบ่มีนะครับมีแต่หน้าฝน หน้าแล้งนี่บ่ไหลครับถ้าแล้งจริงๆบ่ไหลครับผม หน้าฝนฝนตกมาหลายครับผมผม คักแน่อยู่ครับ อาบแบบธรรมศาสตร์แล้วครับผมนี่ เด็ดสุดครับนี่ ต้องอาบน้ำเลยครับนี่อาบน้ำตอนเย็นๆนี่แหละครับนี่ครับนี่ เฮ้ยน้ำใสไหลเย็นเลยครับผม เห็นมีหับตัวปลาด้วยครับผม ใส่ปลาเห็นไปใส่เบิดเละสงสัยลงทำหนาเบิดว่าฝนตกหลายครับ ครับ บรรยากาศดีครับมุงอาบน้ำ เด็ดสุดครับเด็ดสุด <laughs> ดีหลายเลยครับผม อาบน้ำครับผม เด็ดดีครับผมอาบน้ำผม กาสบู่ น้ำไหล ใสเย็นครับผม อาบน้ำธรรมศาสตร์ก่อนครับ ระหว่างกักตัวครับผมบรรยากาศดีหลายเลยครับ บรรยากาศดีครับ มองมือก็มาตอบคอมเมนต์อยู่นี่แหละครับนี่ อยู่นี่ แล้วก็อยู่นี่ครับผมนี่ ตอบคอมเมนต์ครับ ตอนแรงๆครับบรรยากาศดีเลยครับ น้ำใสไหลเย็นครับผม บรรยากาศตอนแรงๆก็ประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศดีหลายครับผม สี่ร้อยสี่ร้อยองศาครับผม ประมาณว่าสามร้อยหกสิบสี่ร้อยครับผม คักคักครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ เพราะว่าต่อจาก <laughs> อันนี้พ่อกระเทินครับต่อจาก สายหลุงครับผม อาบน้ำก่อนครับวันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มีแต่น้ำใสๆเย็นๆนะครับผมโอ้ยน้ำใส ขาวใสปลาซิวน้อยลอยรอหลองเลยผม ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม